ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Edwin X นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Edwin X นะ วันนี้เราจะมาทำการจัด tier list สุดท้ายแล้ว ก่อนที่มันจะกลายเป็น สี่จุดสี่ นะฮะ ตอนนี้คือ สี่จุดสาม ดี นะ แต่ว่าเป็น สี่จุดสาม ดี ที่เฉพาะแค่ support อย่างเดียวนะ เพราะว่าผมได้ทำคลิปตำแหน่งอื่นไว้หมดแล้ว เหลือแค่ support ตำแหน่งเดียวนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมเหลือ support ทิ้งไว้ใน patch นี้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันมีการ rework จันน่ามาใหม่ จันน่านี่คือแบบมีการปรับเปลี่ยนเยอะไปพอสมควรเลย ก็คือทำให้พายุเร็วขึ้น heal เบาลง แต่ว่ามีความ flexible มี mobility มากขึ้นใน teamfight นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆเลยใน teamfight นะ แต่ประสิทธิภาพโดยรวมแล้วก็ยังเป็นยังไงอะเดี๋ยวเรามาดูกัน หากคุณต้องการบริการเติมเกมออนไลน์ที่รวดเร็วและเติมง่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอแนะนำเติม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช บริการเติมเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift LOR Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบและกรอกโค้ด edwinx เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนการเติมง่ายๆเพียงแค่กรอกชื่อในเกมพร้อม แฮชแท็กเลือกราคาที่ต้องการเติม ยืนยันราคาที่ต้องการและกดชำระเงินได้เลย โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการเติม LOL Wild Rift ลดราคากันจุกๆไปเลย ทางร้านมีเพจด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อดูโปรโมชั่นอื่นๆหน้าเพจด้วยล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะขอพูดนิดนึง meta เนี้ยเป็น meta ที่ค่อนข้างที่จะ nerf support ที่เป็นแท้งหนักมาก เพราะอะไรมาดูกันอ่า support tank อะครับโดน nerf ไปพอสมควรเลยหนึ่งนะหนึ่งจากการที่เขาไป nerf Plate Steel Cap ตรงเนี้ยคือรองเท้าเกราะสามัญประจำบ้านเลยที่ sup tank ชอบออกกัน แต่ก่อนอ่ะมันเคย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมัน nerf ไปครั้งหนึ่งเหลือ สิบสอง ตอนนี้ และก็ patch ปัจจุบันเหลือแค่ สิบ แล้ว คือหมายความว่าจากแต่ก่อน สิบห้า ตอนนี้เหลือแค่ สิบ หายไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์และ patch ปัจจุบันนี่คือ สิบสอง เหลือแค่ สิบ หายอีก สองเปอร์เซ็นต์คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ nerf รุนแรงมากๆเลยสำหรับการ nerf sup tank ตรงส่วนนี้นะ ไม่ใช่แค่อย่างนั้นเดียวมีอีก มีอีกดูนะ Relic Shield มันคืออะไร Relic Shield มันคือไอเทม support ของ Quest ที่เป็น sup tank นะ ก็คือเวลามัน last minion นะครับผม มันจะได้เลือดกลับคืนมา แล้วก็ทำให้ heal ฝั่งเราด้วยใช่ไหม heal ตัวเราเอง แล้วก็ได้ได้เงินตรงส่วนนี้ ตอนนี้คือเขาทำให้อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตครั้งหนึ่งอ่ะจากจาก ยี่สิบถึงแปดสิบ เป็น สิบห้าถึงหกสิบห้า คือหายไป ห้า หน่วย และ สิบห้า หน่วยจนถึงวิสุดท้ายนะ ผมถือว่านี่คือ nerf หนักพอสมควรเลยนะ อันนี้คือ nerf ทั้งตั้งต้นเกมจนถึง late game ใช่ไหม อันนี้คือ nerf ตอนช่วงต้นเกมไปเลย lane phase นี่คือ heal น้อยลงนะ แล้วดูนี่ที่สำคัญคือตรงนี้ meta ปัจจุบันครับผม Boot of Dynamism มา คือบูทเจาะเกราะเนี่ยเขา buff ให้มันถูกลงใช่ไหมแล้วก็เจาะเกราะเพิ่มอีก สอง หน่วย คือ nerf nerf รองเท้าเกราะไป สอง หน่วยถูกปะ สองเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแต่มาเพิ่มไอ้สองเปอร์เซ็นต์เนี้ยให้กับสาย Assassin แทน ผมรู้สึกว่า โอ้โห เป็นการที่ nerf sup tank ตรงๆเลยตรงส่วนนี้ สุดท้ายคือตรงนี้ Duskblade of the Drakkar นี่คือ buff Duskblade มาทำให้มันแรงขึ้นมากๆเลยนะ คือเจาะเกราะอีกเพิ่มอีก สาม หน่วย แล้วก็มีความเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก ระยะเวลา slow ก็เพิ่มขึ้นอีก นี่คือ sup tank นี่คือแบบโดนโดน poke โดน burst ทีนี่ก็เจ็บพอสมควรเลยกับ Assassin ก็คือยิ้มอะ patch เนี้ยทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คือผมพูดเลยว่า sup tank เนี่ยอยู่ยาก คือไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่ sup tank นี่คือก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ลดดีกรีความโหดร้ายลงในช่วง late game นะ แต่ก็ยังเป็นยุคที่ sup เลี้ยงยังโหดอยู่ดี sup เลี้ยงนี่คือมันยังโอเค มันยังพอไหวอยู่ แต่ sup tank นี่คือแบบว่าค่อนข้างที่จะเจ็บและจืดๆลงพอสมควรนะ เราก็มาดูกันว่าเออเนี่ย patch ปัจจุบันเป็นยังไง มาเริ่มเลยนะ โอเคครับผมก็เริ่มกันที่อลิสตานะอลิสตาเนี่ยผมมองว่ามันเคย ยู เอส ผมเคยให้มัน ยู เอส มากเป็นตัวที่เป็น sup tank ที่เก่งมาก คือมันเล่นง่าย มันถึกถึกที่สุดในเกมแล้วเวลาเปิด ultimate นะ แล้วก็เข้าถึงถึงคนมากๆเลยมี stun อะไรให้ด้วยนะ แต่ก่อนอ่ะคือให้ S นะ แต่ว่าพอ patch เนี้ยผ่านมาเนี่ย patch ที่ผ่านมา สี่จุดสาม C ใช่ไหมผมให้มันอยู่ A บวกตอนนั้นนะแต่ patch ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันก็ถามว่ามันยังเก่งถึง S ไหม ผมตอบเลยว่าไม่ใช่ มันโดน nerf หลายอย่างเมื่อกี้เหมือนเหมือนที่ผมบอกไปนะ ก็ตอนนี้นะ ผมให้เต็มที่เลยคือแค่ A บวกนะ เราย้อนกลับมานิดนึง ผมก็ลืมลืมอธิบายไป S นี่คือ must pick เก่งมากเก่งสุดๆไปเลย A บวกนี่คือกับ S เนี่ย A บวกก็คือเก่งเก่งใช้ได้เลย ไม่โกงเหมือน S นะ แต่ว่าหยิบก็คือหยิบมาได้ A นี่คือเก่งเฉยๆ เก่งธรรมดา B นี่คือกลางๆ C คือแย่ อย่าหาทำ B กับ C เนี่ยมีเฉพาะ main เท่านั้นที่เล่นนะ แต่ว่า S A บวก A เนี่ยมันหยิบได้เล่นธรรมดาก็เก่งได้อะไรอย่างงี้ เล่นง่ายด้วย ผมให้อยู่ A บวกนะยิเซล่าให้ A นะ ก็เอาเอาเฉลี่ยกันนะ ก็ถ้าเกิดเฉลี่ยกันมันก็ยังอยู่ที่ A นะ แต่เป็น A บวกแบบ
ก็เออ
A บวกถูกๆเฉยๆต่อมาครับผม Ashe Ashe support เนี่ยหายหายไปจาก meta เลย เพราะว่า patch ปัจจุบันคือ sup เลี้ยงเป็นที่หนึ่งถูกไหม เพราะว่า sup tank อ่ะมันหายไปถือว่ามันมันโดน nerf มา support sup ที่เป็น sup เลี้ยงก็เลยจะโฉดเฉิดฉายกันซะเยอะ ส่วนแอชเนี่ยมันเป็น support ที่ค่อนข้างที่จะ unique นิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอชเนี่ยมันเป็นตัวที่เน้นการ ultimate แล้วก็ไป gank lane อื่น late game มี damage จริง แต่ว่าต้องถึง scale late จริงๆนะ อย่างนึงคือตัวมันบาง มันจะเข้ามาแทงหรือว่าทำอะไรให้กับ เอ ดี ซี ฝั่งเราไม่ได้ มันจะช่วยได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าความเก่งมันจริงๆอะคือเรื่องของการกดเลนแล้วก็ ultimate ที่คอยเปิดไฟให้ดีนะ แล้วก็แต่ว่า patch เนี้ยมันมีปัญหาพอสมควรเลยแอชเพราะว่ามันไม่สุดสักทาง มันจะ sup เลี้ยงก็ไม่ใช่ จะ sup tank ก็ไม่ใช่เลย ก็หนักพอสมควรละแอชอะเราดูกันที่ rank Challenger จีนนะ อันนี้คือ rank Challenger เนาะ แล้วก็ win rate ของแอชอยู่ที่โหลเลยครับผมอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเน่ามากๆเลยนะ ไม่มีคน pick เลย หนึ่งจุดสองห้า แล้วไม่มีคนแบนเลย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อ่อนครับ ผมว่าแอชเนี่ยอยู่แค่ C นะยิซิล่าว่าไงแอช
เออหาทำมันตัวกากและแอดกากสุดใน เอ ดี ซี ด้วยกากสุดในโลหนึ่งด้วย
ก็นั่นแหละครับแอชก็คือไม่เก่งเลยแผ่นนี้อย่าไปหาทำนะแอช support แล้วก็เลนอื่นก็อย่าไปหาหยิบนะ ผมเจอแอช top เออเจอแอชกลางงั้นก็ก็ไม่เก่งครับอย่าอย่าอย่าไปทำนะ มันไม่ค่อยดี ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วอ่ะคุณเหลือแค่สี่วันอ่ะ คุณก็ไม่ถึงสี่วันนี่ดิสามวันปะ rank อ่ะ rank rank เหลือแค่สามวันนะ คุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่าคุณจะไหวไหมสำหรับการหยิบตัวที่มันแบบตก tier ไปเล่นอะไรอย่างนี้ Blitzcrank เหรอครับ เดิมๆปัญหาเดิมๆเลย ก็เหมือนที่ผมบอกไป sup tank patch นี้ sup tank patch นี้มันไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ Blitzcrank ก็คือไม่สุดสักทางเป็น sup tank ก็ไม่ค่อยเก่งนะวันหวังพึ่งกับ skill หนึ่งมากเกินไปถ้าเกิด hook ไม่โดนนี่คือไม่มีประโยชน์ในการไต่ rank ถ้า hook ไม่โดนอ่ะ Blitzcrank เนี่ยผมว่ามีแค่ main เรื่องเท่านั้นอ่ะอยู่แค่ B นะยิซิล่าว่าไง Blitzcrank
ก็บีนั่นแหละ
แบน support นะครับผมแบน support เนี่ยมันเคยอยู่ A นะมันเคยแบบว่าเป็นตัวที่ดีระดับหนึ่งเลยแต่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่ sup ที่จะต้องเป็นเน้น damage จ๋าๆเหมือนแบนนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะขาตาย พอมันขาตายใช่ไหมมันก็ ทำได้อย่างเดียวเลยคือคอย burst damage แล้วก็ stun ช่วยเพื่อน แต่ว่าเรื่องของการ save เอ ดี ซี ที่เป็นที่เป็น meta ในยุคปัจจุบันน่ะหรือว่าใน teamfight อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบรนด์เนี่ยมีปัญหาพอสมควรเลย อีกอย่างหนึ่งคือนอกจาก damage แล้วมันเอาตัวรอดก็ไม่ได้อยู่ C เหมือนกันนะยิเซล่าว่าไงแบรนด์ support
อืมใช่
ได้ตัวอื่นดีกว่านะครับแบรนด์บลอมบอบลอมนี่ผมว่ากำลังคิดอยู่ว่าบลอมเนี่ยมันจะเป็นระดับไหน คือด้วยความที่มันเป็นตัวที่กัน poke ที่ดีสุดในเกมเลยนะกัน poke หมายความว่าถ้าเกิดอีกฝั่งอ่ะเป็นใช้ skill shot มาใช่ไหมบอมจะมีโล่คอยป้องกันให้หนึ่งครั้งแบบฟรีๆโหดถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะ แต่ว่าข้อเสียของบอมก็เหมือนเดิม ข้อเสียของบอมคือมันค่อนข้างที่จะช้า mobility มันต่ำแต่ว่าก็เรื่องที่ผมบอกแหละ ผมก็ให้ B เหมือนกัน ผมให้ให้อยู่ B นะ ต่อมาครับผมกาลิโอนะกาลิโอเนี่ยผมมองว่านอกจากยุคเนี้ยอ่า patch ปัจจุบันนะครับ สี่จุดสาม D เนี่ยไอ สี่จุดสาม D เนี่ยนักเวทไม่เก่ง เอ พี มันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันมันไม่ใช่ยุคของ เอ พี นะมันยุคของ เอ ดี ซี ถูกปะกาลิโอเนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันเจอ เอ พี จ๋าๆเจอพวก เอ พี ซี เจอพวก Mage เอ พี เลนกลางอะไรอย่างนี้ แล้วด้วยความที่มันเป็นตัวที่เปิด fight ดี ก็คือ skill สามมันนั่นแหละ แล้วก็คอย support เพื่อนได้ดีด้วย ultimate นะ แต่ว่ามันไปเลนกลางดีกว่าในยุคนี้นะ ผมมองว่าเลนกลางเหมาะที่จะการกับการเล่นกาลิโอมากกว่า เพราะว่าถ้ามันเป็นมันไปเล่นเป็นกาลิโอสักแทงแล้วอะมันจะไม่มี damage เลย เป็นแค่เลือดทางที่สองเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคู่หูของมันอย่างเซนน่าอย่างเงี้ย เซนน่ากาลิโอ patch ที่แล้วใช่ไหมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วเซนน่ายากที่จะหยิบไปเล่นนะ ผมให้อยู่แค่ B นะ ผลประกอบก็คือเรื่องตรงนี้ win rate ของกาลิโอ support เนี่ยคืออยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่คือต่ำมากๆเลยนะ มีปัญหาสุดๆเลยสำหรับกาลิโอเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ใช่ meta ของมัน patch หน้าอาจจะมา เพราะว่า patch หน้านี้ เอ พี จะโหด patch สี่จุดสี่ อ่ะ ก็ลองดูครับว่าจะเป็นไง ตอนนี้ผมให้อยู่ B อยู่นะยิซิล่าว่าไง
บีก็ได้
อืม มันแบบว่ามันแบบมันอ่อนลงพอสมควรเลยกาลิโอนะ อ่ากากัส support ครับไอเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเสียงแตกกัน คือบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยมันไปเลน top lane ก็ดี ไปกลางก็ได้ไปป่าก็ได้ แล้วก็เป็น support ก็ดี คือความที่มันเป็นแชมเปี้ยนที่มีทุกอย่างที่หลากหลาย มัน flexible มาก ๆ เลยนะ มันความเป็น utility มันสูง มีทั้ง ultimate ที่เปิด fight ดี มี skill พุงตุ่มใช่ไหมทำจังหวะให้เพื่อนได้ แล้วมี skill หนึ่ง slow ให้อีก มี damage อีก ผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ utility สูงนะ flexible มาก ๆ เลยตัวนี้ ผมให้อยู่ A นะ ไม่ A บวกด้วย ให้อยู่ A เลย เก่งครับ เก่งยังยังเล่นได้อยู่กับการ support ยิซิล่าว่าไง
ดีนะแต่ไม่มีใครเล่นเลย
ให้ tier อะไร
เอ
จันน่าไอเนี่ยพูดเยอะ จันน่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่ง เก่งกับเก่งเลยอะเก่งอยู่แล้วใน patch ก่อนหน้านะนะ มันจะไปทาง support จ๋าๆที่โลมิงเก่งมาก เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเลยจันน่า patch ก่อนหน้านี้นะจันน่าคือวิ่งเร็วมากๆเลย แล้วเขาก็ไป rework มันเว้ย rework จากจากแต่ก่อนที่มันเป็น roaming support roaming ที่ค่อนข้างที่จะกดเลนเก่งนะกลายเป็นกดเลนเก่งกว่าเดิม แต่เรื่องความช่วยเหลือทีมมันอ่อนลง คือมันกดเลนเก่งด้วยแหละเพราะว่าเพราะว่า skill หนึ่งปรับมาใหม่นะ skill พายุมันอะทำให้ใช้ได้สองทีถูกไหมแต่ว่ามันแบบแป๊บเดียวอะแล้วก็ออกไปเลย มันทำให้โดนง่ายขึ้น แล้วก็ damage เบาลงนิดนึงแต่ว่าโดนง่ายขึ้นสำคัญคือมันโดนง่ายขึ้นตรงส่วนนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ultimate ที่ เวลากดใช้แล้วอะครับมันจะไม่ต้องเดินแล้วมันก็วิ่งกันวิ่งมาได้ตอนนี้นะก็ทำให้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ flexible สูง แต่มันจะไม่สุดเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนคือฮิวแรงมากให้โล่เยอะมาก slow หนักมากตอนนี้คือ slow นิดนึงแต่ว่า slow หลายตัวถูกไหมแล้วก็ให้โล่หลายตัวแทนแทนที่จะเป็นโล่ตัวหนึ่งตัวแล้วจะจ๋าไปเลย เป็นตัวที่ต้องฝึกเล่นพอสมควรเลย ส่วนตัวผมยังให้อยู่ S อยู่นะเก่งมากๆเลย win rate ของมันเนี่ยหนักมากเลยครับผมเป็นตัวที่ win rate สูงจริงๆนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ pick rate อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์และ ban rate อยู่ที่เกือบครึ่งหนึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยผมว่าเก่งมากๆเลยสำหรับจาน่า patch นี้นะ rework มาก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมผมให้อยู่ S ครับคาม่าเหรอคาม่า patch นี้ผมว่าเป็นเป็นคาม่าไม่ใช่ sup จ๋าคาม่าเป็นคาม่า support เอ พี อะ support ที่เน้นความแรงอะยิงตุ้มยิงตุ้มไปเลยอะจะเก่งกว่า support ที่มาเน้นคาม่า support จริงๆอะนะก็ออกลูเดนเอ็กโคใช่ไหมแล้วก็ยิง skill หนึ่งแรงๆใช่ไหมคอย skill สองล็อกชาวบ้านเขาแล้วก็มี ultimate เปิดไฟที่ดีนะผมมองว่ายังเก่งอยู่นะผมให้ A บวกว่ะยิซิล่าว่าไงคาม่า
เอ็มบวกอะไรวะ
คาม่าคาม่า support
คามาสอนเอก็ได้
ถ้ายิเซล่าให้ A บวกผม A ก็จริงๆอ่ะมันจะอยู่ A บวกก็ได้นะแต่ผมมองว่าลงมา A แล้วกัน ไม่ได้เก่งมันแต่ก่อนขนาดเท่าไหร่ลีโอน่า support เหรอ ก็เหมือนที่ผมพูดไปนะ sup tank patch นี้ก็โดน nerf หนักพอสมควรเลยมันไม่ได้ถึกมันแต่ก่อน A อยู่ลีโอน่า A ยิเซล่าว่าไง
เรียวหน้าก็เอเอบวกดีกว่า
ยิเซล่า A บวกผม A A บวกก็ได้ปะต่อมาลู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 ก็ยังเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิม buff แชมเปี้ยนหนึ่งตัวอย่างเช่น เอ ดี ซี หนึ่งตัวให้กลายเป็นซูเปอร์แมนได้เลย buff ป่า hyper farm ชวาน่า buff top lane โหดๆอย่างฟิโอล่าอย่างเงี้ย buff เกวนอย่างเงี้ยโอ้โหซูเปอร์แมนครับเป็นหนึ่งเสกหนึ่งตัวให้กลายเป็นตัวเทพไปเลยใน teamfight นะแล้วก็ save ได้ดีมากๆเลย skill สองก็คือแชมเปี้ยนอีกฝั่ง dive เข้ามาใช่ไหม skill สองปุ๊บการ dive หยุดทันที ในเลนกดด้วย skill หนึ่งกับ skill สามได้มีทุกอย่างครบดีมากๆเลยลูลูเนี่ยผมให้อยู่ S เหมือนเดิมยิสอาว่าไงลูลู
ดูโลก็เอสไป
โอเคลัก support นะผมว่าใช้ได้อยู่นะลัก support เนี่ยต้องแต่ต้องล็อกให้โดนนะ ถ้าล็อกโดนนี่คือเก่งมากล็อกโดนอยู่ S ถ้าล็อกแบบเฉยๆโดนบ้างไม่โดนบ้างอยู่ A บวกล็อกแบบกลางๆอยู่ B อยู่อยู่ A ผมให้ A ไปก่อนแล้วกันเอาพูดตรงๆนะแต่ก่อนนะผมให้มันอยู่
เอ
S ตอนที่มันเป็น sup tank นะตอนที่มันเป็นเล่นเป็นลัก support อ่ะคุณฟังไม่ผิดนะมันคือลัก support อะที่กดแบบโล่เยอะๆอะแต่มันโดน nerf ไป A บวกได้ไหมถามว่าได้ไหมเหรอพอไหวพอไหวอยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ ต่อมามอไฟ support อันนี้อย่าหาทำมันเป็นตัวที่ support มีแค่หน้าที่ของมันแค่ สอง อย่าง หนึ่ง คือยืนรับตีน สอง คือ ultimate ให้โดน มีแค่นั้นเลย แล้วก็ใช้ ultimate ให้โดนนะ ย้ำว่าใช้ให้โดนอยู่ C นะ ไม่เถียงนะ อันนี้คืออยู่ตรงนี้แหละหน้าที่ของมันต่อมามอร์กาน่า
ไม่เสี่ยง
support ไอ้นี่ก็คล้ายๆกัน หน้าที่ของมันคือจับ skill หนึ่งให้ได้ และใช้ใส่ Black Shield ให้เพื่อน แล้วก็ไปตายได้เลยที่เหลือ อย่าไปหวัง ultimate มันใช้เวลาชาร์จพอสมควรก็ต้องตายก่อนอยู่ดีอะถ้าไม่มีซอนย่านี่คือเละ skill หนึ่งไม่โดนก็คือจบเหมือนกัน skill สองนี่คือแย่งเพื่อนฟาร์มอย่าไปหาทำดีสุดคือ Black Shield skill สามกดให้เพื่อนไป ส่วนตัวผมให้อยู่ C นะมอร์กาน่าตอนนี้คือไม่ค่อยเก่งเลย นามินะนามิเนี่ยผมว่ามันเป็นหนึ่งใน support sup เลี้ยงที่ดี แล้วก็ดีมาโดยตลอดเลยนะ แต่ว่ามันโดนรัศมีของพวก sup จ๋าๆโแบบ sup โหดจ๋าๆอย่างลูลูหรือว่าแมวหรือว่าจันน่ากลบไปพอสมควรเลย นอกจาก ultimate ที่มันโหดแล้ว มันก็ยังมีเรื่องของการฟองมันก็เก่งมากๆเลยด้วย skill สามมันก็ damage เยอะนะ แต่ก็โดยรวมๆแล้วผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งแต่ไม่โกงขนาดนั้น ผมให้เต็มที่นะ ถ้าใจดีๆผมให้ A บวกแต่ว่าถ้าเกิดผมปกติผมให้ A นะผมให้ไป A ก่อนแล้วกัน นอติลุสเหรอ ผมเคยให้มันอยู่ S เว้ย ผมเป็นมันคือ main ผมละไอ้นอติลุสเนี่ย ผมเคยให้มันอยู่ S นะ แต่ว่า patch เนี้ยบอกแล้วไงหนึ่งคือมันถึกอย่างเดียว สองคือมันจับได้ก็ตายเหมือนกันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันโดน nerf ไปพอสมควรเลยนะ nerf ไป nerf เรื่องของรองเท้าใช่ไหม แล้วก็ Relic Shield ไป เต็มที่คือผมให้มันอยู่ A บวกนะ แต่ว่า patch เนี้ยผมว่ามันจืดไปนิดนึง ผมให้อยู่ A นะยิสลาว่าไง นอติลุสนอนอติลุส
ฮะ เอบวกอ่ะ
อ่ะได้ได้ได้ อันนี้ผม A บวกก็ได้แต่ว่า A ก็ดี แต่ว่าก็ A บวกได้แหละ On Support เนาะผมว่าไม่ค่อยเจอคนเล่นแล้วอะ On Support นี่คือเล่นเป็น Off Lane ดีกว่านะ ผมให้อยู่ B นะ On Support เนี่ย Off Lane ดีกว่าครับผมยิสลาไป Support
อันนี้แม่งต้องเล่นเป็นเท่านั้นนะเอด้วยก็ได้อ่ะ
ผมให้อยู่ A ครับ อันนี้คือผมไม่เถียงเลยนะ เพราะว่าไป support เนี่ย ผมมองว่ามันได้ Duskblade มา มันได้ buff ใหม่มาคือ buff Duskblade มา แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆเลย ถ้ามันโดน hook อะ hook หนึ่ง hook เปลี่ยนเกมได้เลย แล้วก็จับมันยากด้วย อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ outplay คนอื่นได้ดีมาก ใน rank สูงก็คือมีแต่คนเล่นเป็นใช่ไหมต้องยันต้องแบนทิ้งเลยอะถ้ามันได้ไหลข้างนี้คือไหลยาวๆเลยข้อแต่ข้อเสียเลยเหมือนเดิมเกมตามไปไม่เก่งเลยครับฟาร์มสู้ใครไม่ได้ต้องทำเพลงเดียวถ้า make play ไม่ดีกลางเกม late game ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ ก็ผมให้ A นะ คือเก่งเก่งแหละ A คือ tier เก่งไม่ไม่ได้ A บวกไม่ได้ S ถามว่าน่ารำคาญไหมน่ารำคาญมากๆเลย ราคาเหมือนกัน ราคานี่ก็ต้อง main เล่นเหมือนกันนะ คือผมให้ A บวกได้สำหรับราคาเนี่ย แต่ไม่ S เหมือนกัน มันต้องเป็นตัวที่ make play พอสมควรเลยนะ ราคาเนี่ย late game นี่คือถ้าเกิดเกมตามก็หนักพอสมควร ก็เหมือนกันนะ ผมให้ A บวกยิสลาไงราคา
ก็นานเลย
ต่อมาครับผมเซนน่านะเซนน่าเนี่ยผมบอกแล้วไงว่า meta มันหายเซนน่ามัน meta มันหายเพราะอะไร เพราะว่า เอ พี ที่เล่นกับมันอะ เอ พี ซี อ่ะมันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วในยุคนี้นะ เรื่องของความโดดเด่นในเลนเนี่ย ถามว่าแรงไหมก็ยังแรงอยู่ในช่วง late game นะ ในเลนก็คือว่า heal ได้ดีโดยส่วนตัวผมยังให้ A อยู่นะยิสลาว่าไง
เออ
late game มันยังมีสเกลที่ดีอยู่ ถ้ามันผ่านช่วงต้นเกมกับกลางเกมไปได้นี่คือใช้ได้เลยเซนน่าเนี่ยเซราฟีน support เหรอ ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ว่ะเซราฟีน support เนี่ย จะเจอ mid lane ซะมากกว่า แต่ว่ามันก็ไม่สุดไม่มันไม่สุดสักอย่างอะเซราฟีน support เนี่ย อืม ผมให้ B นะยิเซราว่าไงเซราฟีน support
เอลบก็ได้นะ
A ลบเหรอ ถ้า A ลบผม B ก็คืออยู่ B นะเซตนินจา เอ้ยเซตโต support เหรอ ก็ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอเลย ผมให้อยู่ B นะ โอเคโซน่าโซน่าเนี่ย ผมผมจะพูดว่าไงดีอะโซน่าเนี่ยมันต้องรอ patch หน้า รอมา rework ใหม่ที่มันใช้ skill ครบสามครั้งตีครั้งต่อไปจะได้ stun อะรอรอรอเลย รอ patch ต่อไปผมให้ patch นี้ผมอยู่ให้ B อยู่ไม่ได้ไม่ได้แย่เหมือน C แต่ก็ไม่ได้ดีเหมือน A นะ ต่อมาครับผมโซลกะผมให้อยู่ S เหมือนเดิม เป็นตัวที่แบนเยอะมาก แล้วก็ถ้ามันไหลนี่คือไหลยาวๆ มันยังเก่งอยู่อะต่อให้มันโดน nerf มานะฮิวไม่ใช้เลือดใช่ไหม แต่ว่ามันก็ฮิวหนักมากๆด้วยตอนที่มันแบบเกมนำๆอย่างเงี้ยแทงหรือว่าสายชน fighter ทั้งหลายก็คือยิ้มมันอะเวลามีโซลกะฮิวให้ แล้วเวลาอีกฝั่ง dive เข้ามาอย่างเงี้ยโซลกะก็เอาเอาตัวรอดได้ดีจาก skill สามนะใช้ใช้ได้ใช้ได้อิสระไงที่ให้ทีอะไรเฮ้ย
โซลกะ S S บวกเลยตอนนี้กู auto ban แทน
ต่อมาครับผมสเวนนะสเวนนี่ก็เก่งเก่งในเลน เก่งในเลน แล้วก็ถึกพอสมควรเลย แต่ข้อเสียเลยคือมันหวังพึ่งยาก เพราะมันต้องเก่งจริงๆอะคือ late game มันจับ skill สามจับของมันอะระยะมันสั้นเกินไป แล้วมันมีไม่มี skill engage นะ มีแค่ความเป็นยืนอยู่เฉยๆอะแต่ damage มันเยอะนะ sustain มันหนักอยู่ ผมให้ A นะสำหรับสเวน support ยิเซล่าว่าไงพายิเซล่า B ผม A อยู่ B ก็ได้เตสเตส support เหรอ ผมว่าเก่ง ผมว่าให้ อยู่ S ได้เหมือนกัน เป็น sup tank ที่น่าจะดีที่สุดใน sup tank ตอนนี้แล้วนะ เพราะว่ามันมี skill หนึ่งที่ดี มีเฟที่ไหล แล้วก็มีที่สำคัญเลยคือตะเกียง ตะเกียงมันเนี่ยคือหลากหลายมากๆเลย ตะเกียงมันคือใช้เข้าใช้เข้า fight ก็ได้ ใช้ออกจาก fight ใช้เพื่อให้เพื่อนหนีก็ได้ ดีมากๆเลยนะ ถ้าจะเป็น S ที่เป็น sup tank ตัวเดียวมั้งที่ผมให้ใน patch สี่จุด สาม D ตอนนี้นะ อืม อันนี้ S เนาะไม่เถียง สุดท้ายยูมินะ ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนเดิมสำหรับยูมิเนี่ย ผมมองว่ายังเป็นตัวที่ทำให้ เอ ดี ซี เกิดง่ายมากๆเลย ถ้ามันไปคู่กับตัวอย่างเดรเวนไปคู่กับเซริไคซะหรือแม้กระทั่งซาย่าเนี่ย มันก็ทำให้ไอ้พวกเนี้ยเป็นซูเปอร์แมนได้เหมือนกัน อารมณ์คล้ายๆกับลูลูเลยแต่ว่าไอเนี้ยไปจับหนักไปทางทำให้ damage เยอะกว่าเดิม มันทำปิด kill ได้ง่ายกว่าเดิม มันจะไม่เน้น sup จ๋าๆเหมือนลูลูอะไรอย่างนี้ ผมมองว่ายูมิยังอยู่ S เหมือนเดิมนะยิเซล่าบ้างไง
ยูมิก็เอฟดิ
โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ tier list ของ Support นะใน สี่จุด สาม D patch สุดท้ายละก่อนที่จะ re-season นะ patch เนี้ยผมจะทำแค่ตำแหน่งเดียวก็พอ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่า patch ก่อนหน้านะดูคุณดูคลิปย้อนหลังๆ คุณก็จะเห็นเหมือนกันว่าเออมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้น ก็รออีกทีนึงก็คือรอรอ patch ใหม่มา สี่จุดสี่ นะผมจะมานั่งจัดรื้อใหม่หมดเลยนะก็นั่งจัดใหม่หมดเลยนะขอบคุณมากครับผมก็เหมือนกับที่ผมพูดไปนะว่าแต่ละ meta จะเป็นยังไงนะขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผม Edwin X นะเจอกันครับผมสวัสดีครับ